ติดนักใช่ไหม ติดนักใช่ไหมตลอไปเลย โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป จกปูนในเซิร์ฟ Vinsmoke Roleplay นะครับผมก็ ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดใน คลิปที่ผมสอนโหลดไปเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็ ให้สามารถติดต่อแอดมินโดยการทับ O เลยนะครับนี่นะครับทับ O แล้วเราก็บอกว่าเป็นเด็กใหม่ตามมาจากช่อง YouTube ผมก็ได้นะครับ ก็จะได้กาชาสามลูกนะครับกาชารถแล้วก็หมัดไฟนะครับแบบนี้นะครับ หมัดไฟฟรีเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็สามารถดาวน์โหลดในคลิปที่ผมสอนโหลดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาจกปูนในเซิร์ฟ Vinsmoke Roleplay นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ถึงตึกเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตึกจกปูนแล้วนะครับแล้วก็ขี่มาตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีที่จกอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอกลับรถแป๊บนึงนะ อ่าแล้วก็ลงมากด N ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็กด N เพื่อจกปูนเลยนะครับมันก็จะจกให้เรานะครับ เซิร์ฟนี้จะจกได้ประมาณ สองร้อยถุงเลยนะครับจากที่ผมเคยจกนะครับ แต่ว่าดาวก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับถ้าจกสองร้อยถุง <laughs> ผมจะจกแค่สองสามถุงพอนะครับ เพราะว่าที่ขายก็อยู่ไกลพอสมควรอยู่ แล้วก็ดาวก็เยอะด้วยนะครับ เอาสักสามถุงพอนะครับพอประมาณ <laughs> ขี้เกียจหนีดาวเยอะ ก็ติดทุกรอบนะครับถ้าจกปูน อ่าตอนนี้ก็ได้จกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขายเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีตำรวจมาไล่หรือเปล่านะ โอเค อ่าตอนเอ้ยตอนนี้ตำรวจมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับตำรวจ <laughs> ผมไปดีกว่าครับ <laughs> ตอนนี้ตำรวจมานะครับผมต้องหนีละ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมขอขี่หนีตำรวจก่อนนะ ได้ตำรวจอยากเล่นกับผมนะ <laughs> ตอนนี้ตำรวจตำรวจไล่นะครับน่าจะมันอยู่ตำรวจไล่อ่ะ เดี๋ยวผมขอมาร์คจุดขายก่อน จุดขายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่จุดขาย อยากโดนจับอะครับตำรวจ <laughs> เอ้ยตำรวจไล่ตำรวจไล่ท่านผู้ชม <laughs> มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ ผมพาเขาไปเหินดีกว่าผมผมรู้ละจะพาเขาไปเหินตรงไหน ได้ตำรวจนี่เล่นลิ้นนะ ถึงได้น่าดูจากทรง อ้าวตำรวจตกตำรวจตก เดี๋ยวผมพาเขาไปเหินดีกว่า นี่ผมจะเหินเหินนี้ให้ดูนะ เอ้ยนี่ไงตำรวจโอ้ ใช่ปะ นั่นไง อ่าตำรวจเขาอยากโดนจับครับ เออตำรวจไล่แล้วตำรวจไล่แล้ว เออ ผมว่าตำรวจไปเหินในเมืองดีกว่า ถึงกระเป๋าตำรวจเซิร์ฟเนี่ย <laughs> แล้วตำรวจกระเด็น ไหวป่ะนะตำรวจโอ้ ตำรวจทรงน่าจะไม่ไหวนะตำรวจอะ ได้ เปลี่ยนเลนครับเปลี่ยนเลน <laughs> จะโดนตำรวจเบียด อ้าวโอ้ตำรวจ ชนเสาไฟไม่ไหวเลย ตำรวจขี่แค่นี้ยังไม่ไหวเลยตำรวจอ่ะอ๋อตำรวจตำรวจอยากโดนจับครับตำรวจ ตามหน่อยครับ <laughs> ตำรวจยิงตำรวจยิง คือ ตำรวจได้เป็นลินนะยิงปืนนะผมทำไมไม่เห็นเขามาวะ เหินเหินนี้เลยละกัน เฮ้ยเฮ้ยตลอนี่ตึงว่ะตลอนี่ตึงว่ะมาว่ะมาว่ะ ได้ ตลอนี่ตึงนะใช่ไหม ตึงนักใช่ไหมตลอไปเลย เออ ตำรวจครับ <laughs> เออ อะไรอ่ะตำรวจล็อกรถโอ้โหไล่ไม่ได้จบละตำรวจ เฮ้ยโดนยิงโอ้โหจบละ เออผมว่าโดนจับแน่นอนเลย ไม่น่าเล่นกับตำรวจนี่เลยวะโอ้เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน <laughs> เอ้ยผมรอดแล้ว ได้ตำรวจนี้เล่นลิ้นเก่งนะตำรวจอ่ะเราไปจุดขายกันเลยดีกว่านะครับ จุดขายก็อยู่ไกลพอสมควรนะ นี่เหินนี้หลุดแน่นอน อ้าวโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราตัดไปตอนถึงจุดขายเลยแล้วกันนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้มาถึง จุดขายโคเคนแล้วนะครับ เอ้ยจุดขายปูนนะครับ ดาวก็หมดพอดีจุดขายปูนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมากด N เลยนะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็ได้ขายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่อยากดูผมทำคลิปอะไรอีกก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ